สบายดีสบายดีพ่อเม่พี่น้องพ่อลุ่งแม่ป่าอ้าวอาน้อ,นองอีเมพบพอะกันอีกแล้วกับสาวบัวนอ้อนี้ีสาวบัวสิพาพีผ้านนองมาชมสมุนไพรเนาะพี่น้องเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่หลายหลายคนกับคงสิคุณนะเคยตาเนอ้องพี่น้องเนาะนี่ละเป็นฟ้าทลายโจรเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็หลายหลายคนคงสีหูดีอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับฝ่าทลายโจรเนาะก็ถือว่าเป็นสมุนไพรผื่นบานทีอยู่คู่กับเฮามาเง้วนานห้ายปีเนาะพี่น้องเนาะซึ่งสรรพคุณกับซมีน้ำกันไลาย่างเนาะก็บยังเช่นก็คือแก้วัดแกไอเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สามารถตานเชื้อไวรัสใดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีอีกอื่นๆอีกมากมายเนาะพี่น้องเนาะแก้วัดแกไอแกไข่แกใดไล้ย่างน้ำกันเนาะพี่น้องแต่ว่าทีสาวบัวสีผ้ามะเบิงมนีก็คือสีผ้ามะเบิงความอุดมสมบูรณ์ความสวยความงามของ ฝาทะไล่โจรเนาะพี่น้องอันนี้คืออยูอยูฟาร์มของชาวบัวเองเนาะพี่น้องนี่ชาวบัวปลูกเอาไว้เนาะตอนนี้ต้นยางงามเลยพี่น้องเนาะที่มาทายให้เบื้องหนี่ก็เพื่อว่าได้หลายคนที่กำลังมองหาอยู่เนาะสำหรับฝ่าทะไล่โจรเนาะยูฟาร์มของเฮานี่มีรล้ายเลยพี่น้องเนาะมีรล้ายเลยถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อข่าวมาเนาะพี่น้องสำหรับฝ่าทะไลยโจรเฮามีเป็นเป็นลอยผลแหละพี่น้องเฮามีเป็นลอยๆตน้นหมแหละเนาะนี่ที่ที่เห็นนี่คือแมนเบิร์พี่น้อง นี่ต้นนี่ถือว่าแบบสมบูรณ์เลยพี่หนอกสมบูรณ์เลยเนาะนี่สวยงามเลยใบมักใหญ่พี่นนอกหลายๆคนเห็นกะแลกใจเนาะว่าฝาตะไลโจนอียังคือสีใบใหญ่แต่อันนี้คือมันวาถเงความอุดมสมบูรณ์เนาะพี่นนอกนี่มันอุดมสมบูรณ์ดินดีะนะพี่นนองดินดีเนาะนี่มันกะสีตน้นมันกะสีสมบูรณ์เนาะงามเลยพี่นนอกงามงาม นี่แมนเบิดเลยเนาะสีส้มบัวปูเฮดเป็นแถวต่างเรียนๆไว้นีนน่คือแมนเบิดเลยเนาะแต่กะนอกจากทางนี้แล้วก็ยังมีอีกพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้สีห้เบิรงอีกแถบหนึ่งเนาะทางด้านนั้นก็นสีแมนเบิดเลยพี่น้องแมนเบิดเลยเนาะนต้นนี่งามขนาดพี่น้องนี่เนาะ สำหรับผู้ใดที่สนใจเนาะพี่น้องเนาะกาติดต,ต่อเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะเผื่อว่ากำลังมองหาอยู่เนาะนี่งามคากพี่น้องงามห้ามหามคอมเมนกินได้คือพักในซาบัวซีเดสกินทุกมือทุกมือเลยพี่น้อง มันซ่อนความสวยความงามดอกพี่น้องก็เลยอยากมาทายสู่พี่สุนองเบิ่งเนาะเผื่อลังคน่นบ่เคยเห็นว่าฝาทลายโจรเป็นตนแบบใดนะพี่น้องนี่แหละตนฝาทลายโจรมีตนอันนี้ยูมองได้พี่น้องโจรตายเรียบเนาะเพราะว่าฟ้าทลายโจรว่าซ่า,านาาน,นี่พี่น้องอันซ่อนความงามค่ะพี่น้องเอ,อ้ยนี่สาวบัวปลูกใซ่ตงพี่น้องนี่เนาะปลูกใซ่ตงกระสอบนี่แหละกระปูตงต่างตๆง,ง,งเอาไห้เนาะ ต่ว่าก็ขายไปบางส่วนแหละแหละน้องพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือ,อลูกค้าเพิ่นเกิดมาเห็นผู้เพิ่นสนใจเพิ่นก็ยกไปเนาะพี่น้องอนอนซลอ,อนค่ะอนอนซลอ,อนอนอนซลอนอิลีพี่น้องกลมงามสม,มบูรณ์ครับเนาะว่าโดยเรื่องสมุนไพรเนาะพี่น้องมือนี้เนาะน,นี่ละอยู่ฟาร์มของเฮาก็จิมีสมุนไพรหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะนอกจากนี้ก็ยังิมีสมุนไพร หลากหลายชนิดเนาะกะล่องล่องมาเบิงพี่น้องล่องมาเบิงเนาะโบโบเดมันมาโคส,สนาสินขาดอกพี่น้องโบเดมาโคสนาอียังดอกตะวันอยากมะไายสูฟีสูหน้องเบิงเนาะเพื่อครูผนต้องการก็มีหลายพี่น้องสำหรับอันฝ่าทลายโจรเนาะครูผนต้องการก็มีหลายเนาะแต่ว่ายูฟาร์มของเฮานี่ก็คือเฮาปลูกไกวลายพี่น้องเนาะนี่ปลูกไว้ลายนี่แมนเบิดเลย จุดประสงค์ก็คือมาถทายให้เบิงเนาะเพราะว่าหลายๆาคนอาจสิเ่เคยเห็นผี่น้องสําหรับผู้ที่เคยเห็นแล้วก็ว่ากันเนาะผีน่องเนาะอันนี้อันนึ้สาาบัวกับทายให้ให้มูให้เพื่อนเนาะหรือว่าอ่าทายใหเบิงั่นแหละว่าอยู่สวนข้องเฮากับมีเนาะผี่น้องเนาะอยู่สวนข้องเฮาก็มีเพื่อว่าผู้ที่เพิ่นอยากได้เอาไปปลูกไปเลี้ยงหรือว่าเอาไปไหว้เห็ดสมุนไพ่งสมุนไพรก็ว่ากันไปเนาะผี่น้องเนาะนี่แหละก็สำหรับคลิปนี้เนาะสาบัวกับผามาเบิงสมุนไพรเนาะผี่น้องเนาะสำหรับ ผู้ทีม่มักหรือว่าผู้ที่ื่นชอบก็จกังไรก็ย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเดอ้อพี่น้องเนาะหรือถ้าสห้ดีก็ย่าลืมกดติดตามให้นาเนาะสำหรับคลิปนี้สาวบัวคงเสดลาพีลาหน่องไปก่อนเนาะเดี๋ยวเมือนานะจังซิมีแน่วมาสูพีสูนองเบิงอีกคือเก่าเนาะติดตามรับชมในตอนต่อไปสําหรับคลิปนี้ลาพีลาหนองไปก่อนสบายดี